กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม อยู่ในเกม Minecraft Ep 3 อีกแล้วครับผม ว้าว มา เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยว โอเค โอเค ตอนนี้ผม ย้ายสำมะโนครัวมาอยู่แถวติดทะเล สุดยอด ยอด อุ้ย อันนี้เลย อันนี้เหรอ อันนี้ บ้านเพื่อนผม โอ้ creeper 2ตัว อย่าไปยุ่งดีกว่า เนาะ อันนี้ บ้านเพื่อนผมหมดเลย ส่วนมากเพื่อนผมจะสร้างบ้านอยู่ใกล้ๆกัน อันนี้แหละ ผมย้ายฟาร์มมาอยู่แถวนี้ เว้ย ไม่ต่างอะไรจาก EP 2 เลย โอเค โอเค หาตึ๊บ ตึ๊บตับ โอเค ข้าวตัวแล้ว 1 อัน ตอนนี้ยังไม่เริ่มทำฟาร์มสัตว์เตี้ย ตอนนี้ครับ แอบไปแบบ ขุดเหมืองมาแล้วไปตัดต้นไม้มาเนาะ นี่ นี่ <laughs> กึ่งรักพี่ซิดกึ่งรักพี่บูม <laughs> ชุดทอง แกเป็นซุปเปอร์เซนไซยาแกเป็นเซนไซยาไอ้เหี้ยเอ้ย แกเป็นเซนไซยา บาย โอเค เช้าละ เนี่ยง่ายอย่างดีต่อ ขุดเหมือง EP 2บ่ ไป หาแหล่งที่ขุดเหมืองใหม่ ตอนนี้ไม้เราก็ มีแบบ เป็นโหลๆเลยอะ โอเค ตึบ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  ตึบ ตึบ ตึบปึ๊บปั๊บปั๊บปั๊บ ปึ๊บ ปั๊บ ครับปึ๊บปึ๊บ ตึ๊บตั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 บโอเค มันกำลังดี เก็บของตึ๊บ เอาเหล็กไว้นี่ โอเค ได้เวลาไปขุดเหมือง รอบสอง หาเหมือง ตอนนี้เราจะไปหาเหมืองใหม่ เนาะ เหมืองเก่าเราขุดจนแบบ ไม่เหลือชิ้นดีแล้ว ไป หาเหมืองใหม่ๆ โอ้ โอเค เดินหาวิ่งหาเหมืองแบบ เห็นแล้วไม่ก็เปลืองเว้ย โอ้ เหมืองโอ้ ชื่อเหมืองอะ ขยะ ขยะด้วยซ้ำอะ เฮ้ยใช่ปะ เฮ้ย ใช่ป่าวะ อันนี้เริ่มห่างจากตัวบ้านละ เออกูน่าจะทำเข็มทิศเนาะ เรามีเลสโตน ช่างมัน เมืองแถวนี้ก็ โอ้ย จะเอาเรื่องขอสับไก่ โอเค ว้าว ไป หาอาหารแบบ จำนวนอาหารของเราเริ่มไม่พอ บายขาหมู เอ้ยยี่ อีกด้วยแกะ นี่ ให้ตายก็ยังไม่พอดิครับ โอเคอุ้ย วัวอย่างเยอะ อย่าไปไหนนะ อย่า ตายแล้ววันนี้ อุ้ย แม่งแกะเกิดต่อหน้าต่อตากูเลย นี่ นี่
ฆ่ามันยัง
ฮะ
ฆ่ามันยัง
ยังครับ
วิ เกือบ
เกือบแล้วนะครับ
ลงทีมีมันอะ
ล่วงทีมี
เฮเลยอะ
เผลอล่วงทีมีเฮเลยแบบ
เกือบตกฟรีเลยอะ
โอ้โห ยังครับ เสียงอะไร เสียงอะไรวะ เฮ้ย ตรงนี้กัน อุ้ย แตกเลย ยังดียังมีอีก โอเค เหล็กที่บ้านเราก็มีเยอะอยู่นะ แต่ขี้เกียจอะ ขี้เกียจทำ pickaxe เว้ย เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงสเกเลตัน และแมงมุม และแมงมุม มันอยู่ไหน เดี๋ยวขอเปิดประเด็นแป๊บ ตึ๊บ กูเห็นละ
ยื่นเลยของคุณอะ
โอ๊ย อุ๊ย โอ๊ย ไม่เล่นกับมึงละ นี่ อ้าว ย่า เอ้า ดีละ มึงไม่โดนล้างสมอง ได้ยินทางขวาอีก เราจะขุดเหมืองที่เราจะไปได้อะ เราจะขุดที่เราจะเอาไปได้อะ ขุดไปเรื่อยๆ ขุดไปเรื่อยๆ จนกว่าของเราจะเต็ม ขุดจนกว่าเราจะพอใจ โอเค บาย เข้าเมืองต่อ เว้ย สับทีดิ เปิดด้วย นี่แน่ วาง โอ้ อุ๊ย อุ๊ย เกาะแตกแล้ว นี่ เกาะเราแตก อี อี ส่วนไหนแตก โอ้โห หัว หัวแตกเลย โอเค ทางตันละ โอเค อุ้ย <laughs> เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ นี่อีกแล้ว โอ้ อะไรของมันวะ เอาไงดีเนี่ย เฮ้ย เอาชิปไปกูจะกลับบ้านเฮ้ย ไอ้ ทางออกใช่ไหม อุ๊ย โอ้โหแม่งตามจะมา ลาวีวิก
กูจะฆ่ามึง
วีวิก ลาวีวิก อย่างน้อยดาบฉันก็ เงือกสุดท้าย อย่างน้อยดาบกูก็เงือกสุดท้ายอะ ปกป้องผู้เป็นนาย เรากลับเรามาทางไหนวะ ดูแบบ เรา มาทางนี้ทางนู้นโอเค ต้องฝ่าดง
Man.
ฝูง monster ฝูงใหญ่ ขึ้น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  ไม่ได้แดกกูหรอกไอ้ creeper ไม่ได้แอมกูหรอกไอ้ creeper ในนี้มีบ่อลาวด้วยวะ มีบ่อลาวาด้วย โอเค หาทางกลับบ้านก่อน จำได้ว่าเรามาทางนี้ โอเค เรารีบกลับบ้านแล้วก็ไปจบคลิปกันเนาะ สรรหาเวลาปั๊มเลยว่า อุ้ย เกาะเซนไซยากูพังหมด นี่แน่ เกาะเซนไซยากูพังหมด โอ้เจอเมืองเหมาะ เย้ย นี่ ตีเจ็บจังวะ ไม่สนกูกูหนีแล้ว <laughs> โอ้ นี่ฝีมือเพื่อน กูใช่ไหมเนี่ย โอ้โห สมชื่อวะ ราชาปวก โอ้โห ใกล้ถึงบ้านละ มันฝรั่งชิ้นสุดท้าย อุ้ย วายแบบหน่วยซิล ไป นั่นไง บ้านของเรา ไปกลับบ้าน ว้าว ชึบชึบ ว่ายแบบหน่วยซิล <laughs> ว้า กลับถึงบ้านละ โหได้ของอะไรบ้าง ได้ตั้ง40กว่าคน ถ่านอีก47 ฟินเลสโตน ได้มาจากเมืองที่เราทำเอง ก็ไม่นับ หิน เราเพื่อจะมาทำเป็นอาหาร แต่ไม่ได้ทำ เราคิดถึงบ้าน <laughs> เอ็กก็เก็บไว้ เก็บไว้ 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 โอเค โอ้ ขึ้นไป มีปลานี่วะ ช่างแม่ง ช่างมันเนาะ ตาแมงมุมเอาไปทำอะไรดี โอเค ปิ้งอาหารไว้ก่อน <coughs> โอเค เอาเหล็ก รวมกันกับอีนี่ ตึ๊บ โอ้ อย่างรวยเหล็กเลย อย่างรวยเหล็กเลย ยอดไปเลย <coughs> ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย